ยุคหนึ่งที่ตั้งใจจะปลูกป่าสน ทำการกันไฟ เขาไม่รู้หรอกว่าการจัดการการท่องเที่ยว อุทยานนั้น พื้นที่โล่ง บรรยากาศเยือกเย็นมันเป็นเสน่ห์เป็นคุณค่าอย่างยิ่ง แต่พอไปกันไฟเพื่อปลูกป่าป่าละเมาะมันชดเชยขึ้นไปนะวันนี้เนี่ย โผล่ขึ้นไปปั๊บเอ๊ะทำไมเรามาเที่ยวไร่ร้าง คนเมืองเลยรู้จักคำว่าไร่ร้าง มันเป็นป่าย้ำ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 มันไม่น่าดู เพราะฉะนั้น มันถึง อีกประการหนึ่งตอนนี้ถ้าท่านไปดูหนังสือท่องเที่ยวของททท.ซึ่งเป็นคนทำการตลาดให้การท่องเที่ยวทุกแห่งของประเทศไทย ไม่พูดถึงทุ่งหญ้าป่าสน ไปพูดที่ป่าปิด ไปพูดที่น้ำตกไปดูเมเปิลไปดูนั่นดูนี่
ไม่มีดอกกระดุมทอง
ไม่พูดถึงเลย มันสถิติมันต้องลดสิครับ ก็ความสวยงามมันหายไปครึ่งค่อน ยังบุญนะครับที่ยังมี
อืม
เพราะฉะนั้นอันนี้ข้อเท็จจริงผมเห็นมาตั้งแต่ปี 19 ปีที่แล้วก็ยังขึ้น แล้วมันพลิกหน้ามือเป็นหลังมือ นี่คือข้อเท็จจริง นะครับฉะนั้นก็ฝากว่าท่านที่จะคิด ว่าจะทำกระเช้าเนี่ย มันจะคุ้มไม่คุ้มถ้าดูให้ละเอียดทุกแง่ทุกมุม แล้วก็มาว่ากันครับ
ขอเชิญท่านผอ.นิดนึงครับเพราะว่า ใน <coughs> เรื่องของการ เขาเรียกว่าการ มีการสำรวจไปหลายรอบแล้วตั้งแต่ปี 40 ทำการสำรวจแล้วก็งบชิ้นนี้ก็คือว่ามันจะเป็นรีวายใหม่ใช่ไหมฮะ ในกรอบของการสำรวจความเป็นไปได้ความคุ้มเนี่ย เราจะในกรอบในแผนแม่บทเนี่ยเราจะกำหนดเลยไหมว่าตรงไหนมันคุ้มค่าอะไรยังไงชัดเจนให้ไปเป็นข้อเป็นข้อเป็นข้อไป
ก็สามารถทำได้แต่แผนแม่บทคือแผนแม่บทคือมองไป10 ปีขางหน้านะฮะมันแต่ละปีมันต้องมีแผนปฏิบัติการประจำปีในแต่ละปีด้วยถึงจะกำหนดคือบางทีกำหนดเป้าหมายได้กว้างๆ10
ครั้บ
ปีข้างหน้าแต่พอมารายปีมันถึงจะมีค่าเป้าหมาย
ครับ
ว่าต้องการ ทำอะไรแค่ไหนเพราะฉะนั้นในตัวของตัว TOR สมมติถ้าเกิดจำเป็นที่จะต้องศึกษาความเหมาะสมและความเป็นไปได้อย่างที่ว่าเนี่ยนะฮะก็อยู่ที่ขอบเขตอันที่เขียนนะฮะอยู่ที่กระบวนการมีส่วนร่วมตั้งแต่ตรงนั้นแล้วนะฮะว่า ก็ถ้าจะต้องมาศึกษาในรายละเอียดกันอย่างชัดเจนเปิดเผยโปร่งใสเนี่ยฮะก็คงต้องเชิญท่านทั้งหลายเข้าไปนั่งอยู่ในคณะกรรมการที่เกี่ยวข้องด้วยนะก็คงไม่ได้ปล่อยให้ภาคการศึกษาหรือบริษัทที่เขารับทำ ไปทำแต่เพียงฝ่ายเดียวนะฮะก็คงจะต้องกรรมการตรวจรับทั้งหลายก็อาจจะต้องเชิญท่านทั้งหลายไปช่วยนั่งดูด้วยแล้วก็ผมก็จะได้สบายใจด้วยว่า ก็ท่านมานั่งดูตั้งแต่ตรวจรับงวดที่1งวดที่2งวดที่3งวดที่4พอมันจบงวดที่5มาแล้วบอกว่าผลไม่เชื่อถือก็มันก็คงไม่ใช่นะไอ้กระบวนการมีส่วนร่วมก็จะได้เข้ามาเข้มข้นตั้งแต่ตอนที่ดูคุณภาพของไอ้ผลการศึกษาความเหมาะสมความเป็นไปได้อันนี้ด้วย
ที่กลัวกันตลอดก็คือว่าการศึกษาเนี่ย ถ้ามันมีธงตั้งไว้เช่น มันมีสามแนวทางคือหนึ่งให้เอกชนสัมปทานไปทำอันที่สองรัฐทำอันที่สามก็คือว่ารัฐกับท้องถิ่น แต่ว่าถ้ามันเป็นธงว่าให้เอกชนมาทำเนี่ยก็คือมองมิติทางเศรษฐกิจแล้วผลการศึกษาก็ออกมาอีกแบบนึง แต่ว่าถ้าผลการศึกษาออกมาอย่างที่คุณอมรัตน์ว่าเนี่ยมันไม่แบบลูกคิดรางแก้วที่ดีกันมามันไม่ใช่หรอก ถ้าเกิดว่าพอลงมาเนี่ยมันเหมาะสมที่จะทำการเข้าถึงง่ายอ่ะอย่างที่หลายๆท่านก็ว่ากันไปเนี่ยนะฮะ เป็นไปได้ไหมว่าจะออกมาในลักษณะว่ารัฐลงทุนเองหรือว่ามาเป็นแนวทางที่สาม ในส่วนของรัฐลงทุนแล้วก็ร่วมกับเอกชนในท้องถิ่น
แบบมันสองส่วนนะความเหมาะสมกับความเป็นไปได้ความเหมาะสมก็คืออันนี้เป็น สิ่งที่มันควรจะเป็นนะส่วนไอ้ความเป็นไปได้นี่คือแนวทางการบริหารจัดการนะฮะว่าอาจจะมากกว่า3ทางด้วยอาจจะ
ครับ ครับ
รัฐลงทุนรัฐบริหารอันนี้ประสิทธิภาพอาจจะไม่สูงนักรัฐลงทุนเอกชนบริหารประสิทธิภาพสูงขึ้นหน่อยรัฐให้สัมปทานเอกชนลงทุนเอกชนบริหารประสิทธิภาพอาจจะดี
อืม
รัฐกับเอกชนร่วมกันลงทุนภาครัฐต้องออกแบบโครงสร้างหน่วยงานใหม่ขึ้นมาร่วมบริหารกับภาคเอกชนหรือกลายเป็นองค์กรปกครองท้องถิ่นกู้เงินมาเองทำเองแล้วก็บริหารจัดการเองประสิทธิภาพก็ไม่ทราบนะก็เพราะฉะนั้นมันมีแนวทางอันนั้นคือความเป็นไปได้ว่าจะบริหารจัดการอย่างไรเพราะฉะนั้นมันคือขอเอาไว้ตัวความเหมาะสมให้มันแท้แน่จริงขึ้นมาก่อนต่างหากแล้วไอ้นั่นคือ
ครับ
อย่างที่เรียนนะว่ามันจะไปฟันธงไม่ได้หรอกถ้าเกิดเอาคนที่ ร่วมตรวจสอบเข้าไปอยู่ในกรรมการตรวจรับด้วยนะฮะมันไม่ตรวจรับซะมันก็ไม่ออกแต่มันก็ไม่เสมอไปนะเพราะบางที เคยมีตอนผมเป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีเอา เนี่ยคือคิดอย่างเงี้ยบอกเอาไปนั่งอยู่ในตรวจรับด้วยนะฮะปรากฏว่าไม่เกิดอะไรเลยเรียกรับเงินแทนเพราะว่าฉันค้านอยู่คนเดียวถ้าฉันค้านแล้วฉันก็ในสุดมันไม่ผ่านอะไรสักเรื่องหนึ่งนะฮะมีอยู่หลายเรื่องทีเดียวก็คิดว่าวิธีนี้มันจะท่าจะเข้าท่าปรากฏว่าประสบการณ์ส่วนตัวไม่เกี่ยวกับเรื่องอื่นนะก็คือบอกบางที
อืม
เอาคนที่ไม่เห็นด้วยเข้าไปค้างอยู่ดีเขาได้เข้าไปช่วยดูปรากฏกลายเป็น เรื่องอื่นไปโอละพ่อไปนะก็ไม่แน่แต่ว่าคือความเหมาะสมก็คือความเหมาะสมความเป็นไปได้ก็อยู่ที่ว่าคือไม่ได้แปลว่า มันจะออกมาเป็นรัฐลงทุนและเอกชนทำหรือใครเอื้อใครยังไงมันก็อยู่ที่ณเวลาคือมันอยู่ที่
ครับ
ตรงที่ว่าได้ carrying capacity เท่าไหร่แล้วก็ลงทุนไปเท่าไหร่มันคืนทุนกี่ปี IRR เท่าไหร่ EIRR เท่าไหร่ยังไงแล้วก็ถ้าเกิดมันออกมาเป็น ขึ้นทีละ800 บาทอย่างเงี้ยมันก็ไม่มีใครทำก็พับไปโดยที่ไม่ต้องไปดูต่อด้วยว่าจะทำยังไง อย่างของเวียดนามทำรถไฟความเร็วสูงฮานอยโฮจิมินห์อย่างเงี้ยก็ตามโอ้ประโคมข่าวอย่างดีแต่พอ feasibility ออกมามันไม่ได้มันแพงไปคนที่ขึ้นรถไฟไม่จ่ายเงินราคานั้นนะก
อืม็
พับไปก็ไม่แปลว่าอะไรก็คือมันไม่ feasible
เท่าที่ดูจากผลการศึกษาเดิมมาเนี่ย ความเป็นไปได้เนี่ยมันมีสูงขนาดไหนท่านผอ.
ปี 42 ถึง 43 ไอ้ที่ทีม consulting ทำกับกรมป่าไม้นะก็บอกว่า เส้นทาง ที่ 1 ระยะทาง 3,675 เมตร ใช้เสาทั้งหมด 16 ต้น ใช้พื้นที่ป่า
อืม
3.15 ไร่ คิดเป็น 0.0016% ของพื้นที่อุทยานแห่งชาติภูกระดึง ใช้งบประมาณลงทุนประมาณ 450 ล้านบาท ใช้ค่าใช้จ่ายดำเนินการปีละ 13 ล้าน5แสนบาท มีค่าไปทนุบำรุงสิ่งแวดล้อมอีกปีละ 5 ล้านบาทนะแล้วก็ค่าใช้จ่าย 317 บาท ก็ณตอนนั้นเทคโนโลยีณเวลานั้นนะฮะเขาก็ว่าอย่างนี้นะฮะก็มันก็
อืม
317 บาทถ้ามันแพงศึกษาใหม่อีก 11 ปี 12 ปีหลังจากนั้นก็ไม่ทราบตัวเลขเป็นยังไงก็ถ้าตัวเลขมันสูงไปมันก็ไม่ต้องทำคือ
อืม
มันก็ง่ายอย่างนั้นนะมันไม่ได้แปลว่าจะศึกษาแล้วมันจะต้องไปทำด้วยนะฮะก็อยู่ที่โครงสร้างแต่เพียงแต่ว่าย้ำอยู่ตรง
อืม
carrying capacity ต่างหากว่าต้องยืนอยู่ตรงนั้นนะห้ามขยับขึ้นขยับเพื่อจะให้มัน feasible ขึ้นในเชิงธุรกิจมันก็ต้องไม่ใช่คือต้องยืนอันนั้นในหลักการนั้นว่าอย่างที่ว่าคือถ้า จะกี่คนอ่ะ5,000 คนนี่ว่า 5,000 จะเดินขึ้นหรือ 5,000 จะขึ้นกระเช้าไปก็ต้อง 5,000 อยู่เหมือนเดิมเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ทุกอย่าง อะไร other things being equal คือทุกอย่างมันจะต้องเหมือนเดิมหมดคือไม่เราพูดถึงเค้กก้อนใหม่นะเราพูดว่า
ครับ ครับ
ร้านอาหารข้างบนยังขายเหมือนเดิมนะ ยังมีการลงรถทัวร์ที่จุดเดิมที่ผานกเขานะยังนั่งรถสองแถวไปส่งเหมือนเดิมนะคือไม่มีอะไรเปลี่ยนนะคุณห้าม เอาความหวาดกลัวมา คือไม่ใช่การบริหารความหวาดกลัวมันไม่ใช่นะในฉะนั้นก็คือต้องบอกทุกอย่างมันจะเหมือนเดิมนะแล้วก็มีเพิ่มอันนี้ขึ้นมาแล้วก็ศึกษาไปว่าผลกระทบเป็นอย่างไรนะก็น่าจะเป็นวิธีนั้นมากกว่าคือไม่ใช่ เอาปัจจัยอื่นๆเอามาผสมปนเปกันไปหมดเลยเนี่ยคือกลายเป็น ร้านค้าจะไม่เหมือนเดิมลูกหาบจะไม่เหมือนเดิมไอ้คนที่เคยมีรายได้จากจอดรถทัวร์ตรงนี้ก็ไม่ได้ไอ้เรื่องรถสองแถวก็ไม่ได้คือผมไม่ใช่ทุกอย่างเหมือนเดิมหมดแล้วเอานี่ใส่เข้าไปใหม่ ตัวแปรอื่นตัวแปรเดิมอยู่เหมือนเดิมนี่ตัวแปรใหม่ใส่เข้ามามันจะได้เห็นชัดๆว่าตกลงมันได้ไม่ได้ใช่ไม่ใช่คือ
อืม
ไม่ใช่ยำมันหมดทุกเรื่องออกมาเสร็จแล้วเลยไม่รู้ว่าตกลงมันดีไม่ดีประการใดครับ
ครับครับครับคุณปริพลเห็นว่าพูดเมื่อกี้ในเรื่องของการอาจจะมีข้อบกพร่องเรื่องการมีส่วนร่วมของคนในระดับหมู่บ้าน มีอะไรเพิ่มเติมไหมฮะ
ผมก็ยังยืนยันนะฮะว่า
ท็อปดาว
ความเป็นภูกระดึง มันต้องเกิดจากกระบวนการการมีส่วนร่วมก็มีงานวิจัยหลายชิ้นนะครับที่มีความกังวลเขาก็บอกว่าในการประเมินการจำนวนนักท่องเที่ยวเนี่ยต้องคำนึงถึงสองกลุ่มเนาะกลุ่มหนึ่งที่กลุ่มอยากเดินอีกกลุ่มหนึ่งที่กลุ่มอยากขึ้นกระเช้าเนี่ยนะครับแล้วก็การประมาณนักท่องเที่ยวเนี่ย มันพอณปัจจุบันที่เราจะทำแต่ เมื่อครั้งอดีตที่เราเคยศึกษาแต่ปรากฏว่าพอปัจจุบันมันคลาดเคลื่อน ระบบนิเวศมันก็คือยังระบบนิเวศแต่ว่าไอ้เสน่ห์ของแต่ละฤดูกาลมันก็ยังมีความหลากหลายอยู่ ผมก็คิดว่า ไอ้สิ่งตรงนี้มันเป็นการประเมินค่าที่ยังไม่ได้ถูก ถูกเอาไปแทรกในเรื่องของ คนที่จะมายนโฉมของภูกระดึง ในส่วนที่จะบอกว่า ถ้ามันจะคุ้มหรือไม่คุ้มเนี่ยเราเคยถามความพึงพอใจ จากคนที่อยากจะขึ้นกระเช้าไหมถ้าสมมุติว่า กำหนดไว้ที่500นะครับหรือ300นะวันนั้น แต่พอเอาจริงๆปรากฏว่ามันมีข้ออ้างอยู่เสมอว่าน้ำมันในการลงทุนก็แพงเครื่องจักรมันก็สูงขึ้นเทคโนโลยีมันก็ต้องสูงขึ้นเพราะนั้นการขึ้น500 บาท เพราะนั้นคนที่จะได้ที่เราพูดกันนักพูดกันหนาว่าเด็กสตรีคนชราคนพิการเนี่ยที่อยากจะขึ้นเนี่ย โอกาสที่เขาจะขึ้นมีมากน้อยเพียงใด ขนาด1 บาท ออมสัจจะแค่1 บาทเนี่ยบาทเดียวบางคน ไม่มีเลยยังยากอ่ะ
ห้ามบอกว่าวันละเดือนละ30 บาทให้บอกว่าวันละบาท
ถ้า ครับพอบอกว่าวันละบาทปุ๊บมันเหมือนรู้สึกว่ามันง่ายแต่ว่าถ้าไม่มีมันก็ไม่มีนะครับ
มันง่าย อ่า
ถ้าบอกว่าฟรีปุ๊บ ทุกคนโอเค จะบริการดีหรือไม่ดีก็ตามแต่ไม่บ่น แต่ถ้ามีการเกิดการ เสียตังค์ขึ้นมาเหมือนหมอลำที่จะจ้างเข้าไปเล่นในหมู่บ้านนะ ถ้าบอกว่าเอาหมอลำคณะใหญ่ๆมาให้ดูฟรีนี่ทุกคนไม่บ่นหรอก แต่ถ้ามีส่วนร่วมในการที่จะลงทุนร่วมกันปุ๊บปรากฏว่าโอ้ย เล่นไม่ดีเลยลำก็เหมือนเก่าเดิมๆ
อืม
ผมคิดว่าคนที่เขาที่จะมาเสพภูกระดึง ถ้ามาขึ้นกระเช้า เขาจะมาบ่อยๆ23 ครั้งเหมือนผมหรือเปล่า ครั้งนี้เขาอาจจะขึ้นไปถึงหลังแปรครั้งต่อไปเอา ไปที่ว่าการครั้งต่อไป เอา ไปดูพระอาทิตย์สักหน่อยครั้งต่อไปไปดูพระอาทิตย์ตกนะครับผมมา23 ครั้งผมไม่เคยไปถ่ายรูปกับชะง่อนผาผมไปถ่ายแต่กับป้ายว่าผาหล่มสักนั่นแหละผมไม่เคยไปนั่งตรงนั้น เหมือนกับ
กลัวมันหัก
บรรยากาศที่เขาไปนั่งทั่วไป
กลัวเจอเราพอดีใช่ไหม
และ บุหรี่แม้แต่หนึ่งกิ้นเนาะ
เออ
หนึ่งก้นกรองผมไม่เคยทิ้ง นะครับถ้าเป็น ใส่กางเกงเนี่ยผมก็จะใส่กระเป๋าแล้วก็ลงไปทิ้ง นู่นในเมืองผมจะไม่ทิ้ง ที่นี่นะครับนั่นต่างหากที่เราควรที่จะใส่ในเรื่องของการสร้างสำนึกผมก็ทำงานในด้านสิ่งแวดล้อมมาผมทำค่ายเยาวชนทำค่ายเด็กๆมา เพื่อที่จะสร้างสำนึกตรงนี้เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะเกิดการจัดการเพื่อให้เกิดความยั่งยืนมันมีหลากหลายมันไม่ใช่เฉพาะสิ่งแปลกปลอมหรือเพียงส่วนหนึ่งของระบบนิเวศแต่มันต้องเป็นส่วนมาก ส่วนมากนั้นก็คือในเรื่องของการ ทำงานกับชุมชนมากขึ้น โดยให้ ชุมชนเนี่ยได้มีโอกาสได้เข้ามาเรียนรู้ว่าการทำงานในเชิง ของเจ้าหน้าที่ เขามี
ใครควรจะทำ หน้าที่ใครควรจะทำ
ตอนนี้เนี่ยมันมีการโยนกันไปโยนกันมาเนาะทางจังหวัดก็บอกว่าอันนี้ให้ไปศึกษารัฐมนตรีก็บอกว่าเดี๋ยวให้ กรมไปศึกษาทางกรมก็โยนมาที่อพท.ปรากฏว่าพออพท.มันชี้แจงปุ๊บทุกคนต้องมีส่วนร่วมพอทุกคนมีส่วนร่วม วันนี้ถ้าเราจะสร้างเรามาลงชื่อกันดีไหมครับคนเมืองเลย ผมว่าท่านดร.สมศักดิ์ท่านหารายชื่อได้อยู่แล้วในเมืองเลยบอกว่าถ้าจะสร้างเรามาร่วมรับผิดชอบชะตากรรมเมืองเลยร่วมกัน ถ้าสร้างต้องสร้างแบบนี้ถ้าสวัสดิการที่เกิดขึ้นต้องได้รับประโยชน์แบบนี้ ลูกค้าลูกหาบร้านค้าต่างๆต้องได้รับแบบนี้นะครับด่านแรกเลยคือขออนุญาตนะครับร้านเจ๊กิม ที่จะต้องรับใช่ไหมล่ะแล้วทีนี้ข้างบนอีกเยอะแยะ ต้องทำแบบนี้ร่วมกันเอานะ ถ้าเกิดมันเกิดผลกระทบเราต้องไปไล่บี้ใครไม่ต้องไปไล่บี้หรอกพวกเรานี่แหละทั้งหมดนี่แหละ เป็นล้านล้านคนนี่แหละรับผิดชอบลงขันชดเชยค่าเสียหายร่วมกัน แบบนี้ดีไหม ถ้าสมมติว่าเราทำแบบนี้แล้วใครจะเอาด้วยนะครับผมก็ถามตรงนี้ด้วยว่าใครจะเอาด้วย นั่นแหละ
มีคำถามจาก ท่านผู้ฟังที่ร่วมรายการนะฮะจะเป็นกระดาษหรือเป็นอะไรฮะ
ขอปากเลยครับ
เอา ขอสัก ไม่เกิน3 นาทีนะพี่นะ
ขอมากหน่อยได้ไหม
<laughs> เดี๋ยวบอกชื่อหน่อยเพราะว่าเวลาไปซ้อมซีจีหน้าจอมันจะไม่
ครับ
เห็นชื่อ
ผม เขาจะเรียกผมสจกะ
ครับ
ที่วันนี้มาเพราะว่าน้องๆหลายคนนะครับที่ดูในเว็บไซต์ผมจะเขียนในเว็บไซต์ ทั้ง Facebook จะพูดถึงเรื่องภูกระดึง ภูกระดึงนะครับ ผมเคยมาเรียนที่นี่ ชั้นป.3 ป.4 เมื่อก่อน ผมก็เป็นเจ้าของภูกระดึงเพราะผมเกิดที่บางสะพุง คุณพ่อผมเป็นคนแรกที่มารักษาการหัวหน้ากิ่งภูกระดึง ผมมีความผูกพันอยู่ตรงนี้ จริงๆแล้ว ผมเขียนในเว็บไซต์หรือใน YouTube ที่ให้คนดูผมไม่ต้องการที่จะไปตัดทอน ต้องการให้รู้ว่าเขาต้องการยังไง เห็นดียังไงกับกระเช้าและไม่เห็นดียังไงกับกระเช้า ผมเคยเป็นกรรมาธิการสิ่งแวดล้อม เคยเข้าไปประชุมเรื่องกระเช้าที่สภาผู้แทนราษฎร ผมเห็นว่ามันไม่ตรงกับในความคิดผม ผมก็ให้หมดสมัยผมก็ไม่เป็นต่อนะครับ ผมขอพูดเลยว่าวันนี้คนที่มาแสดงความคิดเห็นส่วนใหญ่ ไม่ค่อยได้เดินขึ้นหรอกครับ ไปดูในเว็บไซต์หรืออาจจะฟังเขาพูดแล้วก็มาพูดกัน ผมนะครับ เมื่อปี 47 48 49 นะครับ ขึ้นไปเพราะว่า เขา พูดกันหนักหนาว่าจะสร้างกระเช้าที่ภูกระดึงและที่เชียงใหม่ ผมสัมภาษณ์นะครับ ไม่ต่ำกว่า 50-60 คน คนที่ขึ้นลงนะครับ ลูกหาบร้านค้า นักท่องเที่ยว ข้าราชการผมไม่ทำเพราะว่ากลัวเขาเดือดร้อน ผมแฟร์ครับผมลงใน YouTube ส่วนใหญ่นะครับบอกว่าไม่เอา นะครับ วันนี้เรามาพูดกันนะครับอย่างเรามาพูดถึงเรื่องเศรษฐกิจ เชื่อแน่เลยครับว่าถ้ามีกระเช้าแล้ว นักท่องเที่ยวจะมาเพิ่มคนจะมาขึ้นภูกระดึงเพิ่มขึ้นนะครับ ที่เข้ามาวันนี้เพราะเรื่องของธรรมชาตินะครับ อย่างเรื่องของสังคมอย่างเรื่องแนวร่วม ของท้องถิ่นเนี่ยผมไม่เคยเห็นใครพูด ผมขึ้นล่าสุดนะครับ เมื่อเดือนธันวานะครับ มีคนมาบอกลูกหาบบอกว่า อาจจะให้คนตอบแทนคนละ100,000 บาท เพื่อเอาไปเป็นทุน ให้มีเถอะกระเช้าอ่ะ ลูกหาบเขาบอกไงครับ คือเขาขัดไม่ได้หรอกเขากลัว เพราะมันจะกระทบ ผมถามพวกลุงลุงน้องๆหลานๆเนี่ย บอกว่า เขาไปบอกว่า ลูกหาบเนี่ย จะไม่มีใครมาหาบแล้ว เขาบอกไม่ใช่ครับไอ้นั่นเป็นคนมันเป็นข้ออ้าง ผมก็ว่ามันจริงอย่างนั้นเพราะว่า ผมจะขึ้นไปตลอดนะครับแล้วก็ เก็บข้อมูลโดยการสัมภาษณ์ผมไม่อยากจะเอาเป็นตัดต่ออะไรมากับท่านประธานหอหรือพรรคพวกนะฮะ ผมก็มีแนวความคิดคนละทางกันอยู่แล้ว มีข้อดีท่านพูดมาผมก็ฟัง ผมข้อที่มันจะกระทบกับชาวบ้านผมก็พูดให้ท่านฟังยกตัวอย่างครับอย่างเรื่องกระเช้าเนี่ยเราไม่เคยพูดเลยว่าท้องถิ่นน่ะจะได้ส่วนแบ่งยังไง ลูกหาบร้านค้า ที่เขา จะถูกผลกระทบเนี่ยเขาจะมีส่วนแบ่งยังไง มันต้องชัดเจนครับ วันนี้จังหวัดเลยมีตัวอย่างให้ดูครับท่านประธานไม่ต้องไปพูดถึงอุดร วันนี้ที่แม่บ้านผมเป็นนายกอยู่เนี่ยเขาหลวงเนี่ย เขามีเหมืองทอง ทะเลาะกันทุกวัน ผมอยู่ตรงกลาง ท่านรู้ไหมครับว่า เขาได้ภาษีเท่าไหร่ครับอบจไป26 ล้าน เขาหลวงไป26 ล้าน คนละ 20% นะครับอีก 60% ก็คือกระจายเหมือนท่านประธานว่าเนี่ยเขาพูดชัดเจนครับก่อนที่จะทำแต่สรุปแล้วเขาก็ทำไม่ได้เหมือนที่เขาพูดไว้ก็เลยมีปัญหาเดินขบวนกันตลอดนะครับ แล้วผมขอพูดนะสุดท้ายก็คือ เกี่ยวกับเรื่อง การสิ่งแวดล้อมนะครับผมไม่กลัวหรอกครับเพราะมีโอกาสได้ไปขึ้นกระเช้าหลายประเทศนะครับ แต่ผมเป็นห่วงแม่ค้าที่อยู่ตีนเขา ตามหน้าผานะครับไอ้ตรงศูนย์ผมไม่ห่วงเพราะยังไงต้องนอนอยู่ตรงนั้นต้องกินต้อง ซื้ออยู่ตรงนั้นอยู่แล้วมันเหมือนกับล้อมคอกอยู่แล้ว แต่ไอ้คนที่ขายจากซัมต่างๆขึ้นไปนะครับแล้วก็อยู่ตีนเขาบนเขาตามหน้าผานะครับ กระทบหนักแน่นอนนะครับ แล้วปีนี้เพิ่งเป็นปีแรกนะครับลูกหาบเพิ่งได้กิโลละ30 บาท
ครับ
ก็บ่นกันครับเพราะร้านค้าจะไม่จ้างเพราะมันแพงเกินไปนะครับ คือเขาหาบกิโลละ13มาต้องเกือบ20 ปีนะครับเพิ่งมาปีนี้ก็มีปัญหา แล้วเรื่องขยะผมบอกเลยว่าที่นี่นะครับ เรื่องขยะนี้จะมีปัญหาน้อยที่สุด อินทนนท์นะครับรถขึ้นลงได้ แต่มีปัญหาเรื่องขยะ แต่ภูกระดึงครับคนที่เดินขึ้นน่ะพวกเด็กๆหรือคนวัยกลางคนน่ะมีจิตสำนึกครับเขาจะเก็บลงมาด้วย
ครับครับ
คนแก่อย่าไปพูดถึงครับวันนี้ผม60แล้ว อย่าไปอ้าง คนพิการก็อย่าไปอ้างคนพิการมาเคลียร์ผมตลอดมันบอกอย่าไปเอามันเหมือนลอตเตอรี่ฮะ เอาแต่เขาไปอ้างเอาโควต้าสุดท้ายพวกนี้ไม่ได้ขึ้นหรอกครับ ผมขอสรุปสุดท้ายนะครับว่า ถ้าทางวิชาการของทางแพทย์เนี่ยเขาบอกว่าถ้าคนสุขภาพไม่ดีคนแก่เนี่ยมีความดันสูงอะไรเนี่ยถ้าขึ้นกระเช้าไปอ่ะ จะมีปัญหามากครับ เขาบอกว่าเอาไว้อย่างนี้เถอะเพราะว่าจังหวัดเลยนั้น ภูหลวงก็ขึ้นถึงยอด ภูเรือก็ถึงยอด ภูสวนทรายนาแห้วขับรถรอบจะเดินก็ได้ ภูกระดึงนะครับ บอกไว้ชัดเจนครับมันสอดคล้องกับที่เลยครับเป็นพื้นที่พิเศษครับ ในประเทศไทยผมเป็นคนนักเดินทางครับไม่มีทุ่งสน ที่เกิดโดยธรรมชาติหรอกครับภาคเหนือนะครับ พระองค์ท่านได้ปลูกไว้ แล้วก็มีธรรมชาตินิดหน่อยแต่ที่นี่พื้นราบป่าสน ต้นน้ำเป็นต้นน้ำพองครับเขื่อนอุบลรัตน์ครับขอบคุณมากครับ
ครับครับท่านสจกะนะครับก็เป็นความเป็นข้อเสนอแล้วก็เป็นความห่วงใยที่หลายท่านก็คุยมาตลอดนะฮะตั้งแต่10 ปี 20 ปีที่ผ่านมาโดยเฉพาะยิ่งเรื่อง ชุมชนอยู่ไงต่อไปมันต้องชัดเจนก่อนทำเพราะว่าที่ผ่านมาคือถ้าไม่ชัดเจนก่อนทำเนี่ยปัญหามันก็ระยะยาวมันก็บานปลายไปเรื่อยนะฮะซึ่งตัวนี้ที่คุยมาตั้งแต่รอบแรกท่านผอ.อบท.ก็พูดชัดเจนว่าก่อนที่ทำอะไรต้องชัดเจนให้มีลักษณะเป็นกรรมการทุกอย่างต้องชัดเจนก่อนทำนะฮะ อ่ะเรามีพอมีเวลาเหลือนิดหน่อยนะฮะ ก็อยากให้ ท่านผอ.
มีเรื่อง ที่แนะนำมาแล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือว่าในขั้นตอนต่อจากไปนี้เนี่ย ขั้นตอนณวันนี้เนี่ยหลังจากที่มีการทำเรื่องถึง กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมโดยเฉพาะยิ่งเรื่องความเป็นไปได้ที่เป็นส่วนหนึ่งของภูกระดึงเนี่ยนะฮะเรื่องกระเช้าลอยฟ้า แล้วหลังจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยก็คือว่าสิ่งที่อยากจะให้เกิดขึ้น ถึงมันจะเป็นไปได้หรือเป็นไม่ได้ขออยู่ที่ผลการสำรวจที่จะต้องตั้งงบประมาณกัน สิ่งที่อยากให้เกิดขึ้นนับเนื่องจากนี้ไปท่านผอ.คิดว่าในส่วนของอพท.เนี่ย ตั้งใจทำอันดับแรกฮะจากนี้ไป
ในเมื่องบปี57งบปี57ครับก็ในเมื่องบปี57มันเลยเวลาขอไปแล้วถ้าจะเดินหน้าต่อคงต้องไปของบกลางนะฮะ ก็อยู่ที่ว่าจะได้รับ อนุมัติหรือเปล่านะฮะก็คืออยู่ที่ว่าถ้ามันเป็นความเห็นร่วมว่าต้องไปศึกษา อีกหนึ่งครั้งนะเรื่องของความเหมาะสมความเป็นไปได้เอาให้ละเอียดถี่ถ้วนโปร่งใสตรวจสอบได้นะครับ
ครับ
ก็คงต้องทำอย่างนั้นนะฮะแล้วก็ถ้า
อืม
เพราะอย่างน้อยก็คือมีมติคณะรัฐมนตรีเมื่อ 21 กุมภาพันธ์ค้ำเอาไว้ว่าให้กระทรวงทรัพย์กับอปท.ไปศึกษาความเหมาะสมความเป็นไปได้เพราะฉะนั้นในการที่ของบกลางเข้าไปก็น่าจะเป็นไปได้เพราะว่าก็เพิ่งชัดเจนจากกระทรวงทรัพย์หลังจากผ่านไป 11 เดือนที่มีหนังสือ มากกว่านั้นครับก็จะชัดเจนที่ใช้บอกว่าเพราะฉะนั้นอปท.ก็เลยขอเนื่องจากทำตามมติคณะรัฐมนตรีนะก็คิดว่าก็จะต้องรีบกลับไปทำเรื่องนี้เลยฮะหรือ อาจจะคุยกับสำนักงบประมาณก่อนเพราะเขายังไม่พิจารณารอบสุดท้ายบอกขอแถมไปได้ไหมแต่ว่าอันนั้นก็คือจะช้าไปนะคือถ้าขอ57แปลว่ากว่าจะได้ใช้คือตุลานะแต่ถ้าเกิดของงบกลางก็อาจจะทำได้เพราะว่าก็อาจจะเร็วขึ้นแต่ก็อย่างที่ว่าถ้าอุทยานแห่งชาติภูกระดึงเคยอยากได้ตั้งแต่ปี
อืม ครับ
2525 รอมา 31 ปีแล้วนะก็6 เดือน6 เดือนห่างกันหน่อยก็คงจะไม่ต่างนะก็อยู่ที่ว่าเอาวิธีไหนให้มันได้งบประมาณมาศึกษาความเหมาะสมความเป็นไปได้มากกว่าครับ
ครับนั่นก็คือว่าข้อเสนอในของหลายท่านก็ยังมีข้อแย้งอยู่ ผลการศึกษาก็อาจจะมาออกมาอย่างที่เคยมี อีกในมุมหนึ่งก็ได้ใช่ไหมฮะ
ใช่เพราะว่ามัน 13 ปีมาแล้วนะครับ
ครับ แล้วอย่างในเรื่องของท่านทางเอกชนนะฮะท่านดร.สมศักดิ์ถ้ากรณีที่ว่ามันสะดุดที่ท่านบอกว่าดันไปแค่3 เดือนก็ถอยมันไม่ใช่แล้วนี่ถ้าสมมติว่าลักษณะอย่างนี้เนี่ยมันน่าจะมีทางออกยังไงฮะ อย่างน้อยก็ได้คำตอบ ว่ามันจะเดินต่อหน้ากันยังไงเหมาะสมไม่เหมาะสม
คือ ประเด็นการศึกษาเนี่ยเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องภาพรวมซึ่งรัฐบาลกลางหรือจังหวัดจะต้องตั้งงบขึ้นมาศึกษา นะครับว่าจะให้หน่วยงานหน่วยหนึ่งเนี่ยมันเขา ค่อนข้างจะทำงานยาก และในกรณีที่เราศึกษาประเด็นเนี่ยมันค่อนข้างเยอะ แล้วต้องใช้ระยะเวลา timing และต้องเชิญคณะกรรมการมาร่วมกันมากๆนะครับเพราะฉะนั้นไอ้ประเด็นอย่างนี้เนี่ยผมคิดว่าเป็นเรื่องที่ ว่ารัฐบาลเนี่ยให้ความสำคัญขนาดไหนและพื้นที่เราเนี่ยให้ความสำคัญขนาดไหน โดยเฉพาะท่านอาจารย์ท่านผอ.อปท.เขาบอกมานะครับอันนี้เป็นเรื่องจริงว่าเป็นเรื่องจริงๆว่าทุกจังหวัด นะครับแม้กระทั่งประเทศไทยเนี่ยคุณจะต้องมี year plan คือวาดแผนงานอนาคตประเทศไทยอีก50 ปีข้างหน้าเป็นอย่างไร จังหวัดเลย10 ปี20 ปีข้างหน้าจะเป็นอย่างไร เสร็จเรียบร้อยพอได้แผนตรงนี้ออกมาตูมปุ๊บองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นใคร เข้ามาและสมัครเป็นผู้ชนะการเลือกตั้งเข้ามารับใช้แผ่นดิน เป็นผู้บริหารส่วนท้องถิ่นก็ต้องเดินตามกรอบนี้ นะอันนี้คือสาเหตุที่ว่าประเทศไทยเละเทะ และไปไม่อยู่ในรูปในรอยก็เพราะสาเหตุนี้เพราะนั้นประเด็นตรงนี้ผมคิดว่าค่อนข้างที่จะเหนื่อย นะครับ ค่อนข้างที่จะเหนื่อย ตรงนี้จะต้องมีการ จัดระเบียบกันใหม่ นะครับเพราะไม่งั้นเนี่ยเหนื่อยมากๆโดยเฉพาะจังหวัดถ้าไปเซ็น จังหวัด10 ปีภาพ10 ปีภาพ20 ปีข้างหน้าไว้กับส่วนกลางแต่ว่าส่วนที่อยู่จังหวัดเขาไม่รู้เรื่ององค์การปกครองส่วนท้องถิ่นไม่รู้เรื่องอบจ.อบท.ทุกอย่างไม่รู้เรื่องตรงนี้ ก็อยู่ภายใต้ไม่รู้เรื่องแล้วก็ไม่รู้จะทำอะไรและที่มันรู้เรื่อง นะครับอันนี้คือประเด็นปัญหาอุปสรรคของหน่วยงานที่เราทำมาและที่เราสัมผัสและเจอมา แต่ประเด็นนี้เนี่ยอยากจะฝากว่าให้ตั้งงบประมาณเข้ามาและดำเนินการ สำรวจอย่างจริงจังนะครับอย่าให้ข้างล่างเนี่ยผลักดันขึ้นไปมันเหนื่อย นะครับโครงการอย่างนี้ผมคิดว่าน่าจะ top to down กล้าฟันธงลงมาเลยนะครับอย่างเช่นถนนมอเตอร์เวย์4 เส้น6 เส้น8 เส้นทางรถไฟสารพัดสีนะครับผมว่าน่าจะทำออกมาเลยเพราะโครงการอย่างนี้เนี่ยบางครั้งเนี่ยเราเป็นหนึ่งในยุทธศาสตร์การท่องเที่ยวเนี่ยเราจะไม่สามารถไปควบคุมหรือ ไปคำนวณความคุ้มทุนเชิงเศรษฐกิจได้มากนักนะเพราะบางเรื่องก็ คำนวณได้บางเรื่องไม่ต้องคำนวณลุยเลยลงมือทำเลยนะครับความเห็น
คือในส่วนของเอกชนนะท่านดร.สมศักดิ์เห็นนิ่งมาหลายรอบแล้ว มวยยกสี่มวยยกสี่กว่าๆเลย หงายทุกทีเนี่ย งวดนี้นี่จะมี action ยังไงอีก เรื่องงบ20 ล้านเนี่ยที่ยังเกี่ยงกันไปเกี่ยงกันมาอยู่เนี่ย
คือจริงๆงบ20 ล้านในฐานะที่เราก็ช่วยทำงานมาเยอะ ตรงนี้เนี่ย20 ล้านถ้าเป็นไปได้ก็ฝากจังหวัด ตีกลับไปใหม่ แล้วก็ถามไปที่มติครม.เมื่อวันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2555 นะครับแต่ว่าไม่รู้ทางจังหวัดกล้าจะกะเขียนหนังสือออกไปหรือไม่ นะครับแต่ถ้าไม่กล้าเกษียณเดี๋ยวผมเกษียณให้เองผมใช้ตำแหน่งผมเกษียณได้ นะครับฐานะที่ผมเป็นประธานหอการค้ากลุ่มภาคอีสาน บนตอนหนึ่งและเป็นรองประธานหอภาคอีสานเป็นกรรมการหอไทยผมเกษียณหนังสือไปถามครม.ได้ ถ้าจังหวัดไม่กล้าเกษียณหนังสือแต่ผมเกษียณได้ครับ
อ้าวเป็นว่าหอไพ่สารตอนบน
ครับ
เป็นเจ้าภาพเองก็ได้
ได้เดี๋ยวผมจะเกษียณหนังสือไปถามครับถามท่านรัฐมนตรีปรีชาก่อนครับคนแรกเลยครับ
เอา มีหนึ่งท่านแล้วครับเอา คุณอาวุธบุตรดาดวงนะฮะอยู่มุมไหนฮะขอไมค์ด้วยฮะแสดงความเห็นฮะ ขอสัก เอาสัก